รายงานผลผลิตอ้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า โรงงานน้ำตาล ห้าสิบเจ็ด แห่ง ปริมาณอ้อยเข้าหีบ ราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของรายงานปริมาณอ้อยเข้าหีบ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันครับ ในส่วนของปริมาณอ้อยรวมทั้งประเทศนะครับ ที่ สี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตันอ้อย ในส่วนของอ้อยที่ถูกตัดเข้าโรงงานแล้วนะครับ มากกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านตันอ้อย และคาดการณ์ว่านะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอ้อยทั้งหมดในประเทศไทย สำหรับตารางนะครับสรุปรายงานการผลิตปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า โดยรายงานวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในส่วนของอ้อยเข้าหีบประจำวันนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง ตันอ้อยนะครับ ในส่วนของอ้อยเข้าหีบสะสมนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนนะครับห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตันอ้อย ในส่วนของความหวานเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ สิบสองจุดสองห้า ซี ซี เอส นั่นเองครับ และสัดส่วนอ้อยสดนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของผลผลิตต่อตันอ้อยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดหกเก้า กิโลกรัมน้ำตาลนะครับ ในส่วนของผลผลิตต่อตันอ้อยนะครับที่ สิบ ซี ซี เอส จะอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดหกหก กิโลกรัมน้ำตาลนั่นเองนะครับ สำหรับข้อมูลนะครับการสรุปรายงานปริมาณอ้อยเข้าหีบ ต้องขอขอบคุณทางโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ได้นำข่าวสารตรงนี้มาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกัน สำหรับอีกหนึ่งประเด็นสำคัญในวันนี้นะครับที่จะพูดถึงจะเป็นในส่วนของราคาน้ำมันนะครับที่ปรับเพิ่มขึ้น มีน้ำมันหลายชนิดนะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นและบางชนิดยังคงตัวเช่นเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละชนิดกันเลยนะครับ ในส่วนของดีเซลพรีเมียม บี เจ็ด นะครับ ราคาในวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเก้าหก นะครับ ราคายังคงเดิมครับ และในส่วนของดีเซล บี เจ็ด นะครับ ราคาในวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบ เก้าจุดเก้าสี่ ราคายังคงเดิมเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของน้ำมันดีเซลนะครับ ราคาในวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ ราคาก็ยังคงเดิมเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของดีเซลนะครับ บี ยี่สิบ ราคาในวันพรุ่งนี้นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ ราคายังคงเดิมเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จะเป็นในส่วนของน้ำมันเบนซิน ราคาในวันพรุ่งนี้นะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก บวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ ในส่วนของแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ ราคาในวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าห้า บวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ ในส่วนของแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะครับ ราคาในวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองแปด บวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์เลยนะครับ ในส่วนของ อี ยี่สิบ นะครับ ราคาในวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่สี่ บวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดหกศูนย์ เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ อี แปดสิบห้า ราคาในวันพรุ่งนี้นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดสี่ บวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดหกศูนย์ สตางค์ครับ โดยมีผลบังคับใช้นะครับในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลาตีห้าเป็นต้นไปนะครับ ทุกท่านที่เห็นราคาน้ำมันในวันนี้แล้วนะครับ อย่าลืมเติมให้เต็มถังกันในคืนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ